ว่าไงน้อง อ่าอ่า <laughs> เป็นไรนี่
อ๋อจะไปทำอะไรก่อนไหมครับเดี๋ยวติดต่อไปน่าจะนานครับ
แล้วน้อง
นานมากเลยเหรอ
น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
เห็นเอ้ยเรื่อง TC ก่อนสามทุ่มนี่ยัง
ไม่เห็น
นะครับ
ไงครับอีก2
เห็นรูปนาน
นาทีสามทุ่มละ
ใช่เหรอ ตายหาแล้ว นี่ไงอะ
มา
ทำไงครับแดนนี่ไม่อยู่เหรอครับ
ถามอะไรหรือเปล่า
อันนี้คุยธุระอยู่ครับ
กำลังคุยอยู่ครับกำลังคุยธุระอยู่
เข้ามาแล้วเหรอครับ
ครับ
จีเอฟนะ
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ
อยู่ข้างในเหรอ
ใช่ครับใช่
กำลังคุยอยู่ครับไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ ไว้คุยห้องไหนไม่รู้ครับ
แล้วทำไมไม่ให้ผมคุยด้วยครับ
ถามให้ครับ
ผม เป็นผู้เสียหายนะ
เขาหยิ่งอะดิถึงเนี้ย
ไปลองไปหามันดูเดี๋ยวก็เจอ
เออคิดถึงเดี๋ยวแวะไป
เออก็ไปหามันอ่ะไม่ต้องมาหากูหรอก
เออ
อยู่ซื่อๆอะดีละ
สวยปะ สวยปะเฟิร์กสวยปะ
ฮะ
สวยปะ
ตัวท็อปอะตัวท็อปอะตัวท็อปอะ
เนี่ยนะ
ตัวท็อปเลย
ท็อปปะ
ตัวท็อปเลยตัวท็อปเลย
เอ่อ ทวิตวันครับ
ท็อปไหน ครับผม
พี่แดนนี่บอกว่าขอคุยส่วนตัวครับ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ฮะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่เนี่ยอยู่บนเกาะอยู่บนเกาะเลย
เจ้าของก่อลูกเจ้าของก่อ
เออ
เฮ้ย
ของแท้เป็นของแท้
ชื่ออะไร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 
ไอ้ มึงใช้ชื่อในนี้ว่าอะไรวะฮะไอ้เฟิร์ก
<laughs>
ชื่อวายุชื่อวายุชื่อวายุ
ลั่นเลยเหรอคนนี้ ลั่นปะ
ตัวลั่นเลยตัวลั่นเลย
ลั่นให้ปะลั่นให้ปะลั่นให้ปะ
ลั่นเลยนี่สาว
แล้วเขา
ASAP เก่าเนี่ย
แล้วเขารีให้ปะ
ฮะ
เขารีให้ไหม
ไม่ค่อยวะ
ไม่ค่อยรีให้เหรอ
ไม่ค่อยรีให้อะไร
ไม่สุดครับรีให้เหรอ
ไม่ค่อยสุดครับดีให้
แล้วถ้าไปรีให้เขาได้ไหม
ลองดูดิลองถามดูดิเพื่อน
เสียงน่ารักนะเนี่ย ติดต่อหน่อยครับขอติดต่อหน่อยได้ไหมครับ
ติดต่ออะไรครับ
ขอติดต่อทางนี้นะครับ
ตอนนี้พี่แดนติดคิวนะครับ
ติดคิวอะไรครับ ไม่ผมจะติดต่อคุณครับ
พี่แดนครับพี่แดน ครับว่าไงครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวายุครับ
วายุเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะครับเนี่ย เราเคยเจอกันไหมครับ
อ่ะ ก็ ผ่านๆค่ะเฉียว
อยู่แก๊งอะไรมาครับ
ๆ ASAP BBC ค่ะ
ออกแล้วเหรอครับ
ออกมา6-7 เดือนเอ้ยปีหนึ่งแล้วมั้งคะ
แล้วก็ไปเรื่อยเหรอครับตอนนี้
ก็มาอยู่ที่เนี่ยค่ะ
อืมทำไมถึงมาเนี่ยครับ
ก็ตามเพื่อนมาค่ะ
ใครครับเฟิร์กเหรอ
ก็เพื่อนตอนต้นปีค่ะที่แบบเป็นกลุ่ม ASAP อะค่ะ
อืม เพื่อนต้นปีมีเพื่อนกลางปีด้วยเหรอครับเนี่ย
ก็เพื่อนไม่อยู่แล้วค่ะอยู่แต่เฟิร์สที่เหลือตายหมดแล้ว
อ๋อพายุอะไรพวกนี้เหรอ
ใช่
แล้วไปไหนหมดแล้วพายุ
น่าจะไปเล่นเมืองอื่นนะคะ
ไม่เมืองอะไรครับ
ไม่ทราบเลยค่ะ
อ้าวไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอครับ
เป็นค่ะแต่ไม่ได้คุยกัน
แล้วมีคุณคนคุยไหม หมายถึงว่า
คนคุย
คนคุยด้วยช่วงนี้
เยอะแยะอะค่ะ
อ๋อ
โอ้โหเนี่ยเดินไปคุยได้หมดเลยนะคะ
อ๋อครับ เยอะเลยเหรอครับ
อ๋อคนคุยแบบเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วแบบเพื่อนเต็มไปหมดเลยค่ะTC ก็เพื่อนทั้ง TC เลยค่ะ
อืมชื่ออะไรนะครับ
ชื่อวายุค่ะ
ผมชื่อสลาตันนะครับ
ได้ค่ะคุณสลาตัน
<laughs> พอจะมี อะไรดีๆแนะนำกันไหมครับ
ฮะ
หมายถึงว่าเมนูอาหาร ในตัวมีไหมครับ
เมนู
คงข้าวในตัวมีไหม
มีแต่อาหารเม็ดของหน่วยงานนะคะกินไหมครับ
นี่คือคิดว่าผมเป็นหมาแล้วครับ ไม่เราเจอครั้งแรกเราพูดกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ หน่วยงานก็กินอาหารเม็ดค่ะ
เราพูดกันอย่างนี้เลยเหรอครับเจอกันครั้งแรกอะ
เจอกัน เราเฉี่ยวกันหลายครั้งแล้วนะคะมี story กันก็บ่อย
อันนั้น อันนั้นก็แค่เฉี่ยวนะครับ
เราเคย ต่อยตีกันก็บ่อยนะคะ
แค่เฉี่ยวแค่ชน
แค่ชน กระทบไหล่ค่ะ
ใช่ครับ เราไม่เคยคุยกันเลยนะครับใช่ไหม
แต่
เราเจอกันมาเป็นปีแล้วนะใช่ไหม
ใครแต่บัฟ <laughs> ใครแต่บัฟกันนะคะ
บัฟด้วยเหรอ
ไม่เคยคุย
บัฟผมด้วยเหรอ
ค่ะ คุณมาบัฟฝั่งเราสิคะ
ผมจะบัฟคุณทำไมครับผมไม่ด่าผู้หญิงครับ
บัฟรวมๆน่ะเรารับหมดเราเอแซไง BBC ไง เก็บทุกดอก
เบื่อแก๊งแล้วเหรอครับเบื่อเล่นแก๊งแล้วใช่ไหม
อ๋อเวลาน้อยลงครับก็เลยไม่เล่น
ทำไมเวลาน้อยลงอะครับเวลาคุณมี24 ชั่วโมงหรือ20 ชั่วโมงเหรอครับหรือว่าไง
ทำงานมากขึ้นครับ
อ้าวสรุปว่าเวลาจะน้อยลงหรือว่ามากขึ้นครับเนี่ย
เอ่อ ธุระเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากมาเป็นโตแล้วค่ะอยากมาเป็นหน่วยงานบ้าง
เคยอ่านเรื่องทฤษฎี Manifest ไหมครับ
ไม่เคยอะค่ะ
ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งสนใจไหม
หนังสือเยอะไหมคะแบบพอดีอ่านหนังสือไม่เกิน8บรรทัดนะ
ไม่ครับใช้แค่ประโยคเดียว
ขอฟังสักหน่อยค่ะเอื้อนเอ่ยมาเลยค่ะ
อืมมันเกี่ยวกับ ว่า ถ้าเราเขียนอะไรถึง คนคนนั้นหรือว่าสิ่งของหรือว่าอะไรก็ตามที่เราอยากได้อะ ครบ365วันอะ เขาบอกทฤษฎีนี้จะเป็นจริง
อืม คิดว่าถ้าเราจริงใจและพยายามมันไม่ต้องถึง365วันนะคะ
อันนั้นเขาให้เวลามา1 ปีครับ
อืม ของที่ใช่ไม่ต้องพยายามค่ะ
อืม มาบ่อยไหมครับ
มาทุกวันค่ะ
วันไหนครับ
ก็ มาทุกวันน่ะไม่อยู่ในสายตาเองหรือเปล่า
อ้าว ก็ไม่เคยคุยกันจะอยู่ในสายตาได้ไงครับ
เอาวันๆมาหาแต่พี่แดนน่ะ
ใช่ก็คุณเป็นคนทำอะไรคุณเป็นคนเอาคนเข้าออกไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อเข้าออกเหรอคะไม่ค่ะยืนทำทรงค่ะยืนน้ำลายยืดค่ะ
อืมอืม เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยบอกมาหาแต่พี่แดนพี่แดนอะไรเนี่ยคืออะไรครับ
<chuckles> เอาก็จริงอ่ะ
ต้นปีไม่มีแดนนะครับต้นปีไม่มีแดนนะครับ
คือ เออก็ก่อนหน้าก็มาหาพี่ๆไงคะ หนูเป็นเด็กกระเบ้น่ะ
ก็ ก็ถือว่าเราเจอกันวันแรกแล้วกันครับวันนี้
ได้ค่ะถ้าไม่ลืม
อะคุณจะลืมผมแล้วเหรอ
เอาวันหนึ่งเราก็เจอคนเยอะแยะ
ไม่เป็นไรครับลืมผมไปก็ได้ผมก็แค่ผู้ชายที่ผ่านทางมาไง
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ผ่านไปแล้วคุณก็ลืมละนะ
อืม แวะมาแล้วก็จากไป
มีออกเวรไหมครับ ที่นี่
ออกเวรเหรอคะโอ้ยเราไม่ต้องออกเวร
ใช่ครับ
อิสระอยู่ที่ตัวเรา
อืม งั้นยืนรอผมแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง เฮ้ยมาไปดรอปไอดรอปงานช้าง
มามามา